สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ Walk with Me สารคดีสำรวจเมืองนะครับแล้วก็ในตอนแรกนี้นะครับเราอยู่กันที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตนะครับซึ่งเป็นเมืองสำคัญเมืองหนึ่งของประเทศเยอรมนีนะครับแล้วก็ การเปิดรายการเรามาอยู่กันที่สถานที่สำคัญแห่งหนึ่งของเมืองนี้นะครับก็คือสถานีรถไฟกลางแฟรงก์เฟิร์ตหรือว่า Frankfurt Hauptbahnhof นะครับถ้าอ่านเป็นภาษาเยอรมันครับสถานีแห่งนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดศูนย์กลางนะครับของการเดินทางของประเทศเยอรมนีที่สำคัญแห่งหนึ่งเลยนะครับ เมืองแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยนะครับเป็นเมืองที่ตั้งของสนามบินที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเยอรมนีนะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางระหว่างประเทศอะไรเงี้ยก็จะเข้ามาที่จำนวนมากนะครับอีกทั้งแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยก็เป็นเมืองเศรษฐกิจมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับทำให้เมืองนี้เนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในเรื่องของการเป็นศูนย์กลางในการเดินทางแล้วก็ศูนย์กลางทางเศรษฐกิจครับรถไฟที่มาจอดที่นี่ครับก็จะมีทั้งรถไฟที่เป็นรถไฟชานเมืองครับรถไฟความเร็วสูงแล้วก็ รถไฟที่ไปสนามบินได้ครับซึ่งจากที่แห่งนี้เนี่ยไปสนามบินใช้เวลาเพียงแค่15นาทีเท่านั้นเองครับ รถไฟที่จากสถานีนี้นะครับก็จะไม่ได้วิ่งแค่ในประเทศเท่านั้นแต่ว่าอย่างขบวนนี้นะครับไปถึงเมืองบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมนะครับ บริเวณด้านหน้าสถานีนะครับก็จะมีรถรางให้บริการอยู่นะครับ ขนส่งสาธารณะอันต่อไปนะครับที่เราจะพาไปขึ้นคือU-Bahn ครับก็คือหรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินของที่นี่นั่นเองโดยที่U-Bahn เนี่ยครับ ผมจะนั่งไปที่บริเวณเมืองเก่าครับหรือว่าที่เราเรียกว่าโดมโรเมอร์ครับ นี่เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินของที่นี่นะครับมันจะเป็นขบวนไม่ใหญ่มากประมาณนี้ อันนี้ครับก็จะเป็นสถานีตรงเมืองเก่า รถไฟฟ้าใต้ดินที่นี่นะครับก็คือ จะมีหลายๆสายครับที่ใช้รางร่วมกันได้อย่างตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นสาย U4 และ U5 ครับมาใช้รางร่วมกันในช่วงสถานีโดมโรเมอร์แห่งนี้นะครับเพื่อเป็นการ ประหยัดรางด้วยแล้วก็จะได้แบบทำให้คนสะดวกสบายครับไม่ต้องเปลี่ยนหลายสายมาก
รถไฟU-Bahn นะครับหรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินของประเทศเยอรมนีนะครับในหลายๆเมืองครับเขาก็จะใช้เป็นระบบคล้ายๆรถรางครับก็คือว่าในเมืองนะครับเขาก็จะวิ่งใช้อุโมงค์ใช้รางร่วมกันไปก่อนครับแล้วก็จะวิ่งใต้ดินเหมือนรถไฟฟ้าใต้ดินปกติเลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าออกไปวิ่งนอกเมืองนะครับรถไฟฟ้าเหล่านี้เนี่ยก็จะสามารถขึ้นไปวิ่งบนถนนได้ครับจะได้ประหยัดงบประมาณครับแล้วก็ใช้ขนส่งคนได้ดีเหมือนกันครับยกเว้นของมิวนิก เบอร์ลินแล้วก็นวร์นแบร์กนะครับซึ่งเขาจะมีรถไฟฟ้าของเขาที่เป็นระบบรถไฟฟ้าแบบสากลครับ
อันนี้เป็นบริเวณตู้ขายตั๋วครับเราต้องซื้อตั๋วทุกครั้งก่อนลงไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ซื้อตั๋วเราไปขึ้นเนี่ยก็จะโดนปรับ60ยูโรครับที่นี่จะไม่มีเครื่องตรวจตั๋วก่อนลงรถไฟนะครับจะเห็นว่าเราสามารถลงบันไดเลื่อนไปได้เลยก็คือเขาแบบ เชื่อในความซื่อสัตย์ของเรามากๆครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีตั๋วเนี่ยก็จะโดนปรับ 60 ยูโรครับ อันนี้เป็นแผนที่ครับ เราจะเห็นสวนที่เป็นสีเขียวรอบๆบริเวณนี้นะครับ ก็คือเป็นกำแพงเมืองเก่าครับ บริเวณกำแพงเมืองเก่าสมัยก่อนเนี่ย ปัจจุบันก็ได้ทำมาเป็นสวนสาธารณะครับของคนแฟรงก์เฟิร์ตที่สามารถที่จะ ไปเดินเล่นได้ครับ เป็นพื้นที่สีเขียวของเมืองนะครับ ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมานะครับ เราจะเห็นว่าบริเวณตึกเมืองเก่าเนี่ยเราสามารถเห็นตึกสูงในบริเวณเมืองใหม่ได้เลยครับ เพราะว่า ตั้งอยู่ไม่ได้ไกลกันมากเท่าไหร่ บริเวณนี้นะครับก็คือจัตุรัส Römerberg นะครับ ก็คือเป็นจัตุรัสที่มีความสำคัญครับตั้งแต่สมัยก่อน เมืองแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยครับเป็นเมืองค้าขายเป็นเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับ ต้องบอกนะครับว่า Römerberg อันนี้ไม่ใช่ Römerberg อันเดียวกับสมัยก่อนนะครับ เพราะว่า Römerberg สมัยก่อนนั้นได้ถูกทำลายไปแล้วในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับ ช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับเป็นช่วงที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยโดนฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับ ทิ้งระเบิดหนักมากจนเมืองทั้งเมืองนะครับราบคาบจนไม่เหลืออะไรเลยครับ บริเวณนี้ก็เช่นกันครับ เป็นบริเวณสำคัญเป็น Römerberg ครับ ก็คือโดนถล่มไปเช่นกัน แต่ว่าตอนที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือพยายามสร้างใหม่เป็นการอนุรักษ์ของเก่าขึ้นมานะครับ ซึ่งเขาก็จะอนุรักษ์เมืองเก่านะครับ บริเวณนี้เอาไว้ ตอนนี้นะครับเราอยู่บนสะพานนะครับ ซึ่งสะพานอันนี้เป็นสะพานที่สร้างใหม่นะครับ บริเวณ แม่น้ำนี้คือแม่น้ำไมน์นะครับ ด้านนี้นะครับจะเป็นเมืองเก่าครับที่เราเดินออกมาเมื่อกี้ เราจะเห็นว่าบริเวณแม่น้ำเนี่ยก็จะมีสวนนะครับ ซึ่งมันก็คือพัฒนามาจากการที่เป็นกำแพงเก่าในสมัยก่อนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยทางเมืองก็ได้เปลี่ยนเป็นสวนทั้งหมดแล้วครับ ตอนนี้ผมเดินอยู่สวนในอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำนะครับ ก็คือเมืองแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเขาจะมีสวนทั้งสองฝั่งแม่น้ำเลยครับ เป็นนโยบายของเมืองที่เขาจะทำ สวนบริเวณสองแม่น้ำครับ ก็คือ วันนี้เป็นวันที่อากาศดีมากครับ อากาศประมาณ 18 องศา แล้วก็ คนก็เลยออกมาเดินเล่นกันเยอะเลย ถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนที่เขาเปิดให้คนเดินนะครับ เชื่อมระหว่างบริเวณ Hauptwache ก็คือกลางเมืองกับ Römerberg ที่เป็นบริเวณเมืองเก่าเมื่อกี้นี้นะครับ ซึ่งสองข้างทางเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยร้านขายของนะครับ ต้องบอกว่านะครับการออกแบบเมืองที่นี่นะครับดีมากเลยก็คือว่าเขาจะมีถนนนะครับให้สำหรับคนเดินแล้วก็ สามารถเดินได้อย่างสะดวกนะครับ เชื่อมจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องใช้รถเลยนะครับ ซึ่งถือว่าแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเป็นเมืองที่เดินได้อย่างแท้จริงนะครับ แล้วก็เดินสะดวกด้วย ตอนนี้ครับผมกำลังจะพาทุกคนมาขึ้นขนส่งสาธารณะอีกอันหนึ่งนะครับที่สำคัญที่นี่แล้วก็น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้ก็คือรถรางครับ การขึ้นรถรางที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับก็คือว่าให้เราสังเกตป้ายตัว H อันนั้นไว้นะครับก็คือตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็น ป้ายรถบัสหรือว่าป้ายรถรางนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีรางด้วยเนี่ยก็คือแน่นอนว่าเป็นป้ายรถรางครับ อันนี้จะเป็นภายในรถรางนะครับก็จะเห็นมีประตู มีที่นั่งบ้างครับแล้วก็ เป็นที่ยืน ก็จะวิ่งบนถนนแบบนี้เลยนะครับ บริเวณนี้ครับก็คือจะเป็น Willy Brandt Platz นะครับเป็นบริเวณจุดเริ่มต้นของกำแพงเมืองอย่างที่เราบอกนะครับ อันนี้เป็นด้านตะวันตกนะครับจริงๆแล้วก็คือกำแพงเมืองจะไปด้านนู้นนะครับแล้วก็ไปแม่น้ำฝั่งนู้นเมืองเก่าจะอยู่ทางนู้นครับแล้วก็ตรงนี้เป็นเมืองใหม่แล้วนะครับ นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของกำแพงเมืองครับที่ปัจจุบันเนี่ยเขาเปลี่ยนมาเป็นสวนหมดแล้วนะครับแล้วก็เราจะเห็นอาคารสำนักงานขนาดใหญ่ ก็ตั้งอยู่บริเวณนี้เช่นกันครับ เราจะเห็นนะครับว่ามันมีโลโก้ ตัวใหญ่ๆครับเป็นสัญลักษณ์เงินตรายูโรแล้วก็มีดาวสีเหลืองสัญลักษณ์ของสหภาพยุโรปนะครับ อันนี้จะเป็นตราสัญลักษณ์นะครับที่แสดงว่าแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเป็นเมืองเศรษฐกิจของยุโรปนะครับเป็นศูนย์กลางทางธนาคารนะครับ แล้วก็เป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของสหภาพยุโรปทั้งหมดนะครับก็คือธนาคารที่สำคัญต่างๆของสหภาพยุโรปนะครับตั้งอยู่ที่ทั้งหมดครับ ปัจจุบันนะครับตรงกำแพงเมืองเดิมก็ได้เปลี่ยนมาเป็นสวนสาธารณะอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ ทำให้เป็นที่พักผ่อนครับของคนในปัจจุบันนะครับ เราเดินมาถึงไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับของเมืองแฟรงก์เฟิร์ตบริเวณนี้ก็คือเรียกว่า Alte Oper นะครับก็คือเป็นเหมือนกับ โรงละครครับแห่งเก่าของเมืองแฟรงก์เฟิร์ตเราจะเห็นนะครับว่าจนถึงปัจจุบันเนี่ยครับตึกสูงในเมืองแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยครับก็ยังขึ้นอยู่เรื่อยๆครับแล้วก็ ยังมีการพัฒนาเมืองเก่านะครับเก็บเอาไว้อนุรักษ์เอาไว้ครับ อย่าง ตัวโรงละครแห่งนี้ครับก็เป็นมรดกหนึ่งนะครับของเมืองเก่าแฟรงก์เฟิร์ตที่ได้ทิ้งเอาไว้ให้กับที่นี่นะครับควบคู่กับรายล้อมนะครับไปด้วยตึกสูงนะครับที่มาจากการพัฒนาของด้านเศรษฐกิจมากมายนะครับจะเห็นว่าเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่พัฒนาทั้งสองด้านไปได้พร้อมๆกันอย่างลงตัวนะครับแล้วก็อีกทั้งยังมี พื้นที่สาธารณะนะครับอย่างสวนสาธารณะที่ได้รับการพัฒนามาเนี่ยให้กับประชาชนนะครับมาได้ใช้อย่างคุ้มค่านะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ Hauptwache นะครับเป็นศูนย์กลางนะครับของเมือง feel แบบสยามบ้านเรานะครับก็คือว่าจะมีร้านขายของนะครับมากมายครับเดินจาก Goethestraße ตรงนั้นนะครับมานิดเดียวก็ถึงแล้วแล้วก็ตรงนี้ก็เดินไปได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงนู้นนะครับเป็น ถนนเส้นใหญ่นะครับ ที่จะเป็นร้านขายของนะครับ เดินไปที่ Konstablerwache ได้อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงกลางนะครับเขาก็จัดสรรพื้นที่นะครับ เป็นที่ไว้ผูกจักรยานนะครับ เพราะคนที่นี่ขี่จักรยานเยอะนะครับ แล้วก็จะมีที่นั่งไว้เช่นกันครับ อันนี้จะเป็นสองฝั่งนะครับ จะเป็นห้างสรรพสินค้าต่างๆนะครับ ซึ่งมีจำนวนมากครับ แล้วก็ ซอยนี้ก็คือเป็นซอยเดียวกับที่เราเดินเมื่อกี้ครับ ก็คือสามารถทะลุไปที่เมืองเก่าได้ครับ ไม่ไกลมากนิดเดียว เดิน 5 นาทีก็ถึงแล้วครับ ส่วนฝั่งนี้ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะถึง Konstablerwache นะครับ สำหรับ EP นี้จบไปแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ